อ่าสวัสดีครับช่วงเช้าอีกวันหนึ่งนะครับ เราก็ มาเกาะติดสถานการณ์น้ำนะฮะ เห็นเบสบอลหรือพี่จ้อม แม่ก็ขึ้นคักแท้
เบิ่งขึ้นง่ายขึ้นมาจัง จักถ่วมเฉย
แม่มันจะขึ้นอีกบ่นี่ แม่ ทั้งผุ่นมันขาดเข้าไปคักบ่ ทั้งพุ่นได้ไปบ่
ของหน้ามันด้วย เอาเบิดเลย ส่วนกันแท้ ผมคู่ มันสุดลง
ป๊าดไหลน้ำไหลแห้งเติบเลยเนาะ นี่ครับหลังจากเมื่อวานได้ เสมอพื้นนะฮะวันนี้ขึ้นมาถึงตรงนี้อีกนะครับผม ขึ้นมาเยอะกว่าเมื่อวานนะครับน้ำไหลเชี่ยวนะฮะ เมื่อวานยังเดินได้อยู่นะครับอันนี้เต็มแล้วนะครับพื้น ชั้นแรกนะครับ นี่ครับระดับน้ำก็ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับผม นะฮะน้ำไหลแรงนะครับ ลำน้ำแอกนะครับผม ก็น่าจะเหลือรองรับได้อีกสักหน่อยนะถ้ามาเยอะก็คงจะท่วมนะครับเพราะว่า ระดับ ก็น่าจะ ได้อีกสักสองเมตรนะครับ เมตร เมตรกว่าๆสองเมตรนะครับได้นะฮะจะถึงบ้านนะครับ อันนี้เฝ้าระวังอยู่นะครับช่วงนี้ เมื่อวานตรงนี้ยังเดินได้นะฮะวันนี้ก็ ประมาณ หน้าแข้งนะฮะเห็นที่เขาเดินเมื่อกี้นะครับ ก็ ขึ้นสูงอยู่นะฮะ น้ำ ต้องติดตามทุกวันครับผมเดี๋ยวจะรายงานตลอดนะฮะ